Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up on my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 14 ตอนที่ 2 อัครสาวก วันนี้ กลุ่มของพวกมุโคดะจะไปที่โบสถ์และสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าของเมืองลอนไคเนน ส่วนสมาชิกของปาร์ตี้อาร์คพวกเขาบอกว่าจะไปซื้อของเตรียมพร้อมลง dungeon อันที่จริงมุโคดะก็ได้บอกพวกเขาไปแล้วว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของอาหารเอง ซึ่งพวกเขาก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะได้กินอาหารฝีมือของมุโคดะ แต่ยังไงแล้วพวกเขาก็ต้องออกไป เพื่อเตรียมสัมภาระในการออกสำรวจอื่นๆอยู่ดี ปาร์ตี้อาร์คที่ลง dungeon กันเป็นประจำนั้น นอกเหนือจากสัมภาระที่แต่ละคนถือไปแล้ว พวกเขายังอาศัย item box ของเฟโอโดล่าด้วย แม้กล่อง item box ของเธอจะเล็กกว่าของเอลทั่วๆไปก็ตาม หลังจากที่ได้นั่งกินเหล้าล้อมวงกับเหล่าสมาชิกปาร์ตี้อาร์คเมื่อคืน มุโคดะก็ได้รู้อะไรหลายๆเรื่อง การสำรวจ dungeon นั้น บางครั้งต้องใช้เวลานานกว่า1 เดือน อาหารเพียงอย่างเดียวที่พวกเขาจะสามารถเก็บไว้กินได้นานๆ ก็คือต้องเก็บไว้ในกล่อง item box ของเฟโอโดล่าเท่านั้น นอกจากนี้รสชาติของอาหารพวกนั้นยังไม่อร่อยด้วย ยกตัวอย่างเช่น เนื้อตากแห้งและขนมปังแข็งเป็นต้น หากเรานำอาวุธสำรอง potion หรือสิ่งของอื่นๆไปมากเกินไป เราก็จะเหลือพื้นที่ให้นำอาหารไปน้อยลงด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องคำนึงถึง dungeon ในแต่ละแห่งที่เราไปลงด้วย ตอนที่มุโคดะลง dungeon เดอลาน เขาก็ได้ยินจากนักประจนภัยก่อนๆว่า เรื่องอาหารสำคัญที่สุด และเมื่อลงไปมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆทำให้มุโคดะรู้ว่าข้อมูลก่อนจะลง dungeon นั้นสำคัญเพียงใด ถึงอย่างนั้นคุณกาดิโนก็บอกว่าพวกเราโชคดีที่ในสมาชิกมีทักษะกล่อง item box ด้วย นอกจากนี้ซิกวาวก็ได้กล่าวว่า และข้อดีอีกอย่างคือ พวกเรามีเครื่องมือเวทมนต์สำหรับสร้างน้ำดื่มหากจะเป็นนักประจนภัยที่ลง dungeon เป็นหลักแล้วล่ะก็ พวกเราก็ควรจะหาสิ่งนี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ คุณซิกวาวกล่าวเช่นนั้น แต่มันก็จริงอย่างที่เขาว่า มนุษย์ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว คนเรานั้นต้องการน้ำอยู่เสมอ ถ้าจำไม่ผิด เฟลบอกว่าเวทน้ำธรรมดาธรรมดาจะไม่สามารถนำมาใช้ดื่มได้ ดังนั้นดูเหมือนว่า แม้จะใช้เวทมนต์น้ำได้ เรื่องการขาดน้ำก็ไม่ได้รับการแก้ไขอยู่ดี พวกมุโคดะมีพรจากพระเจ้าจึงไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากสภาวะขาดน้ำตามปกติอีกทั้งมุโคดะยังมีเน็ตซูเปอร์ของตัวเองด้วยเรื่องพวกนั้นจึงไม่มีปัญหากับพวกเขาแต่มุโคดะก็ได้เรียนรู้มาอย่างมากมายเกี่ยวกับการประจนภัยของนักประจนภัยจากปาร์ตี้อาร์คในครั้งนี้หากสมาชิกในปาร์ตี้ไม่มีกล่อง item box พวกเขาก็สามารถพึ่งพา Magic Bag ได้แต่ถ้าหากโชคดีคุณก็จะได้เจอมันใน dungeon ที่ไปลงนั่นแหละทว่าหากคุณไม่มีมันคุณก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องหาซื้อ Magic Bag มาเพื่ออำนวยความสะดวกของตนเองซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็ต้องใช้เงินจำนวนมากอีกอย่างคือ Magic Bag ไม่ค่อยมีใครเอาออกมาขายในตลาดมากนักสำหรับนักประจนภัยที่สมาชิกในปาร์ตี้ไม่มี skill กล่อง item box Magic Bag ก็เป็นไอเทมที่มีความสำคัญในการลง dungeon และถึงแม้ว่า Magic Bag จะไม่ได้มีออกมาขายทั่วไปพวกคุณก็ต้องคอยเสาะหามันมาให้ได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักประจนภัยจึงสำรวจ dungeon ในโลกนี้ได้ยากและอีกอย่างคุณกีเดียนก็ได้บอกว่าไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะมีสมาชิกที่มีกล่อง item box หรือ Magic Bag แล้วจะดีแค่เท่านั้นนะเพราะหากพวกเรามีความสะดวกสบายในการสำรวจ dungeon แล้วพวกเราก็จะถูกพิจารณาให้ข้ามขีดจำกัดของ rank 4ไปในฐานะนักผจญภัยระดับสูงได้ด้วยสิ่งที่คุณกีเดียนหมายถึงก็คือหากพวกเขาประสบความสำเร็จในการสำรวจ dungeon ได้มากขึ้นพวกเขาก็จะถูกปรับ rank ให้สูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองและเมื่อ rank สูงขึ้นพวกเขาก็จะยิ่งทำลายได้มากขึ้นไปอีกและแน่นอนว่านักผจญภัยปาร์ตี้ใดที่ไม่มีความสามารถกล่อง item box หรือ Magic Bag พวกเขาก็จะทำการสำรวจ dungeon ได้ยากขึ้นนั่นเองท้ายที่สุดแล้วดูเหมือนว่า dungeon นั้นจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการยกระดับ rank ของปาร์ตี้และไม่ว่าเหล่านักผจญภัยจะลง dungeon ได้ลึกเพียงใดก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของปาร์ตี้นั้นๆด้วยที่บ้านของมุโคดะนั้นมี Magic Bag หลายใบมันจำเป็นสำหรับการรวบรวมเหยื่อเมื่อพวกเฟลและคนอื่นๆออกล่าอสูรอีกอย่างก่อนหน้านี้มุโคดะไม่เคยคิดจะซื้อของที่ไม่จำเป็นต่อการประจนภัยของตัวเองสักเท่าไหร่แต่หลังจากได้ยินเรื่องราวของปาร์ตี้อาร์คทุกคนแล้วมุโคดะก็ตัดสินใจที่จะเตรียมตัวให้ดีๆก่อนจะลง dungeon ในครั้งต่อไปด้วยเพราะแม้แต่กลุ่มนักประจนภัยระดับ A อย่างปาร์ตี้อาร์คซึ่งได้รับการจัดว่าเป็นนักประจนภัยระดับสูงของโลกใบนี้ก็ยังคงมีความรอบคอบและระมัดระวังตัวอยู่เสมอในการลง dungeon ในขณะที่มุโคดะกำลังฟังพวกเกาดิโนและทุกคนกำลังพูดคุยกันถึง dungeon อยู่นั้นเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองนั้นโชคดีเพียงใดพวกเขา ยังพูดคุยกันต่อในตอนกินอาหารเช้าก่อนจะออกไปทำธุระในเมืองให้เสร็จด้วยจากข้อมูลที่มุโคดะได้ยินมาจากคุณเออร์สันล่วงหน้ามุโคดะได้ทราบว่าในเมืองนี้มีโบสถ์ที่อุทิศตนให้กับเทพีแห่งลมเทพีแห่งดินเทพีแห่งไฟและเทพีแห่งน้ำรวมถึงเทพเจ้าแห่งสงครามซึ่งดูเหมือนว่าโบสถ์ของเทพเจ้าแห่งสงครามนั้นจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าทุกโบสถ์ในเมืองเนื่องจากว่าเมืองนี้อยู่ใกล้กับกลุ่มประเทศเล็กๆที่สงครามยังไม่สงบลงหลังจากถวายเครื่องบูชาและบริจาคแล้วมุโคดะก็คิดว่าจะทำการซื้อเครื่องบูชาในเน็ตซูเปอร์เพื่อมอบให้กับเหล่าทวยเทพในตอนกลางคืนถ้าหากมุโคดะไม่ถวายเครื่องบูชาก่อนเข้าดันเจียนเขาก็อาจจะทำการถวายของล่าช้าเกินไปดังนั้นมุโคดะจึงคิดว่าจะทำตั้งแต่ตอนนี้เหล่าทวยเทพเองต่างก็รอคอยสิ่งนี้อย่างใจจดใจจ่อเช่นเดียวกันดังนั้นหากยืดเวลาในการถวายของบูชาออกไปมันจะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากเอาเสียเปล่าๆเมื่อวานมุโคดะก็ได้ฟังคำขอจากเหล่าทวยเทพแล้วซึ่งของที่ทุกคนขอก็เป็นของเดิมๆที่มุโคดะเคยซื้ออยู่เป็นประจำดังนั้นในตอนนี้มุโคดะจึงคิดว่าเราควรจะไปทำการบริจาคให้กับโบสถ์และสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าให้เสร็จอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะได้กลับบ้านไปหาซื้อของถวายให้กับเหล่าทวยเทพต่อก่อนอื่นเราก็ไปที่โบสถ์ของท่านคิชาเทพีแห่งดินซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดก่อนแล้วกันทุกคนไปที่โบสถ์ของเทพีแห่งดินกันเถอะหลังจากที่มุโคดะกล่าวเช่นนั้นมุโคดะกับพวกเฟลก็ตรงไปที่โบสถ์ของเทพธิดาแห่งดินเทพธิดาแห่งน้ำเทพธิดาแห่งลมและเทพธิดาแห่งไฟไปตามลำดับ มันใช้เวลานานกว่าที่คิดเอาไว้อีกแฮะต่อไปก็เป็นโบสถ์ของเทพแห่งสงครามที่นี่จะเป็นที่สุดท้ายแล้วมุโคดะบอกกับทุกคนออกมาเช่นนั้นเฟลจึงพูดว่าเจ้าจงรีบๆจัดการให้เสร็จเดี๋ยวนี้แล้วรีบกลับบ้านกันตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่พูดว่าใช่รีบกลับบ้านกันเถอะนายท่านเฟลและผู้เฒ่าก่อนกล่าวออกมาด้วยความรู้สึกหดหู่ใจเช่นนั้นเฮ้ยเฟลผู้เฒ่าก่อนพวกนายโอเคไหม ลุงเฟลสบายดีหรือเปล่ามีเสียงถามไถ่มาจากโดราจังและซุยที่ขี่หลังของทั้งสองคนอยู่เช่นนั้นเฟลจึงบอกว่าเจ้าพวกนั้นน่ารำคาญชะมัดตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่พูดว่าใช่แล้วเอาแต่เรียกว่าท่านอัครสาวกท่านอัครสาวกอยู่ได้เฟลและผู้เฒ่าก่อนบอกเช่นนั้นมุโคดะก็ยิ้มแบบขมขื่นให้กับเฟลและผู้เฒ่าก่อนที่พึมพำออกมาตอนแรกพวกเขาก็ปลื้มและชอบใจอยู่หรอกแต่ จะว่ายังไงดีล่ะ ดูเหมือนเหล่าสาวกของศาสนาลูบานอฟจะยกย่องพวกเฟลว่าเป็นอัครสาวกของท่านเดมิเออร์กอสเทพผู้สร้างแห่งโลกใบนี้ และในโบสถ์ของเหล่าเทพธิดาก็ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการบูชาเฟลและผู้เฒ่ากรให้เป็นอัครสาวกของเทพเจ้าสูงสุดด้วยเช่นเดียวกัน ในการโชว์อิทธิฤทธิ์ของท่านเดมิเออร์กอสเหล่าศาสนาต่างๆได้รับการติดต่อจากผู้ที่เคยนับถือศาสนาลูบานอฟซึ่งก็เช่นเดียวกันกับโบสถ์ของเทพธิดาทั้งสี่ในเมืองนี้ ดังนั้นผู้ที่มีศรัทธาในเมืองนี้จึงมีท่าทีแปลกไป ในตอนแรกมุโคดะไปที่โบสถ์ของเทพธิดาแห่งดิน มีบาทหลวงและแม่ชีทั้งหมด รวมถึงเหล่าเด็กๆที่อยู่ณที่แห่งนั้น พวกเขาทั้งหมดมาคุกเข่าลงต่อหน้าเฟลและผู้เฒ่ากร ซึ่งภาพนั้นก็ทำให้ทุกคนอึ้งกรรมการก็อึ้ง เฟลและผู้เฒ่ากรในตอนนั้น พวกเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกแย่ใดๆ ดังนั้นมุโคดะจึงอดไม่ได้ที่จะบอกว่าพวกตนมาเพื่อถวายของบูชาแก่ทวยเทพในฐานะอัครสาวกของเทพเจ้าสูงสุด พอมุโคดาบอกไปเช่นนั้น ความปั่นป่วนก็ยิ่งใหญ่โตขึ้น เหล่านักบวชได้ร้องไห้โฮออกมาด้วยความดีใจและสวดภาวนาต่อเทพเจ้าสูงสุดท่านเดมิเออร์กอส มุโคดะเองก็รู้สึกลำบากใจเพราะตนก็ถูกลายล้อมไปด้วยผู้คนจากโบสถ์ของเทพธิดาแห่งดิน จนไม่สามารถออกมาจากที่แห่งนั้นได้เป็นเวลานาน ส่วนที่โบสถ์ของเทพธิดาแห่งน้ำท่านลูก้าซึ่งพวกมุโคดะมุ่งหน้าไปเป็นที่ต่อไป พวกมุโคดะก็ได้รับการต้อนรับอย่างกระตือรือร้น เช่นเดียวกับโบสถ์ของเทพธิดาแห่งดิน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะออกมาจากโบสถ์แห่งนั้นได้ นอกจากนี้เมื่อมุโคดะบริจาคเงินในนามของอัครสาวกอีกครั้ง มันก็เกิดความโกลาหลขึ้นเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเดจาวูเลยทีเดียว นั่นเป็นเหตุผลให้พวกมุโคดะถูกลายล้อมไปด้วยนักบวชของเทพธิดาแห่งน้ำและยากที่จะออกมาจากที่นั่น ถึงกระนั้นพวกมุโคดะก็บังคับตัวเองให้ฝ่าฟันฝูงคนที่อยู่ในที่แห่งนั้นจนไปโบสถ์แห่งต่อไปได้ แต่สิ่งเดียวกันก็เกิดขึ้นในโบสถ์ถัดไปที่เป็นโบสถ์ของท่านนินลิวเทพธิดาแห่งลม และจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันขึ้นที่โบสถ์ของท่านอัคนีเทพธิดาแห่งไฟ ตามที่คาดไว้ แม้แต่เฟลและผู้เฒ่ากรต่างก็เหนื่อยล้าจากการถูกลายล้อมไปด้วยเหล่านักบวชและแม่ชีจากศาสนาต่างๆ โดยพากันเรียกทั้งสองว่าอัครสาวก และสุดท้ายก็คือโบสถ์ของท่านวาฮาน เทพเจ้าแห่งสงคราม โบสถ์แห่งสุดท้ายที่พวกมุโคดะจะมุ่งหน้าไป เมื่อมุโคดะเข้าไปข้างในโบสถ์พวกเขาก็พบกับชายร่างกำยำคนหนึ่งที่คุกเข่าลงด้านหน้าพวกเฟล โดยมีแขนด้านซ้ายพาดหน้าอกราวกับว่าเป็นการทำความเคารพจากใจจริง ยินดีต้อนรับท่านอัครสาวก ชายคนนั้นกล่าว เขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีร่างกายกำยำเป็นพิเศษ และมีหนวดเขาเป็นตอหล่อเหลาเอาการ เฟลและผู้เฒ่ากรสับสนเล็กน้อยกับวิธีต้อนรับของโบสถ์แห่งนี้ ซึ่งต่างไปจากโบสถ์ของเหล่าเทพธิดาในก่อนหน้านี้มุโคดะเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน แต่คราวนี้มุโคดะรู้สึกเหมือนว่าตนจะไม่มีบทบาทใดๆ ดังนั้นมุโคดะจึงถอยออกมาหนึ่งก้าวและคอยดูท่าทีของอีกฝ่ายอยู่ห่างๆ ชายคนนั้นบอกว่าเราเป็นสาวกของเทพเจ้าแห่งสงคราม และจะเป็นเกียรติอย่างมาก หากได้เข้าร่วมต่อสู้กับท่านอัครสาวกทั้งสอง อย่างไรก็ตามโปรดอนุญาตให้พวกข้าปะมือกับท่านทั้งสองด้วยเถิด ชายคนนั้นกล่าวโอ้โหดูเหมือนว่าเขาจะไม่กลัวพวกเฟลเลยสักนิด แถมยังท้าสู้กับผู้เฒ่ากรและเฟลด้วยอีก อย่างไรก็ตาม การขอสู้อย่างกระทันหันก็เป็นเรื่องน่าปวดหัวเล็กน้อย มุโคดะสงสัยว่าการที่ประเทศนี้อยู่ใกล้กับกลุ่มประเทศเล็กๆที่มีสงครามอยู่บ่อยๆ จะส่งผลทำให้พวกเขามีอาการอยากจะต่อสู้หรือเปล่า ตอนที่มุโคดะกำลังคิดแบบนั้น เฟลและผู้เฒ่ากรก็หันมามองหน้ากันก่อนที่ทั้งสองจะตอบตกลง แล้วเฟลก็ถามว่า แล้วเจ้าอยากจะสู้กับคนไหนล่ะ เมื่อเฟลถามเช่นนั้น ชายร่างกำยำคนแรกก็บอกว่า ข้าอยากจะสู้กับท่านอัครสาวก Ancient Dragon ชายคนนั้นจ้องมองไปที่ผู้เฒ่ากรด้วยสายตาที่น่าอัศจรรย์ ดวงตาของเขาราวกับว่าเคารพผู้เฒ่ากรจากใจจริง หลังจากได้ยินคำตอบของชายคนนั้น เฟลก็มีท่าทีผิดหวังเล็กน้อยผู้เฒ่ากรจึงพูดว่าไม่เป็นไร งั้นข้าจะจัดการเอง ผู้เฒ่ากรพูดเช่นนั้นกับชายคนนั้นด้วยจิตใจเบิกบาน ในเวลาเดียวกัน โดราจังที่ขี่ผู้เฒ่ากรอยู่ก็บินมาหามุโคดะก่อนจะพูดว่ากำลังจะเกิดเรื่องสนุกขึ้นและมุโคดะเองก็โทรจิตบอกผู้เฒ่ากรว่าผู้เฒ่ากรอย่าทำร้ายเขานะ ลงมือแบบพอประมาณก็พอ เมื่อมุโคดะบอกผู้เฒ่ากรผ่านโทรจิตเช่นนั้น ผู้เฒ่ากรก็บอกว่าข้าเข้าใจแล้วนายท่าน ปกติแล้วชายผู้นี้ไม่สามารถทำอะไรข้าได้เลย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าข้าจะรู้สิ่งนั้นดี แต่ข้าก็คิดว่ามันคงจะดีกว่าหากตอบสนองต่อจิตวิญญาณของชายคนนั้นที่กล้าหาญเข้ามาท้าทายข้าผู้นี้ ผู้เฒ่าก่อนกล่าวเช่นนั้น จากนั้นชายร่างบึกบึนคนแรกก็เดินไปอยู่ต่อหน้าผู้เฒ่าก่อนเพื่อท้าทายทว่ายังมีชายร่างล่ำสันอีกคนที่มีหนวดเคราหนาเดินออกมาจากฝูงชนและเปล่งเสียงของเขาอย่างดังก้องว่าข้าต้องการท้าทายกับท่านเฟนริลชายผู้นั้นตัดผม skinhead มีร่างกายล่ำสันเช่นเดียวกับชายคนแรกแต่เขามีหนวดเคราหนากว่าเฟลตอบชายผม skinhead อย่างสบายๆว่าโอเค แบบนั้นก็ได้ เมื่อถึงจุดนี้มุโคดะก็ใช้โทรจิตบอกซุยซึ่งอยู่บนหลังของเฟลให้มาหาตน ซุยซึ่งมาหามุโคดะแล้วก็ถามมุโคดะว่าลุงเฟลจะสู้งั้นเหรอ มุโคดะจึงตอบว่าใช่ ซุยจึงถามว่านั่นน่าสนุกนะ ซุยเองก็อยากสู้เหมือนกัน มุโคดะจึงหลอกซุยไปว่าครั้งนี้ให้ลุงเฟลสู้กันไปเถอะ ซุยรอสู้ใน dungeon นะ มุโคดะบอกซุยเช่นนั้น ดูเหมือนเรื่อง dungeon หลังจากนี้จะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มุโคดะจึงหยิบยกขึ้นมา ล่อซุย dungeon ใช่แล้วซุยจะเอาชนะพวกคุณ monster ด้วยการถล่ม dungeon ให้ยับเลย ซุยกล่าว มุโคดะจึงหัวเราะออกมา แล้วบอกว่าแบบนั้นก็ได้ ดูเหมือนว่าซุยจะตื่นเต้นอย่างมากในการลง dungeon ในครั้งนี้ นอกจากนั้นมุโคดะยังไม่ลืม โทรจิตบอกเฟลว่าให้เขาเบาๆมือด้วย เมื่อมุโคดะเตือนเฟลโดยใช้โทรจิตแล้ว เช่นนั้น เฟลก็ตอบว่าเข้าใจแล้ว ชายล่ำสันคนแรก ถือหอกยืนอยู่ต่อหน้าผู้เฒ่ากร ส่วนชายผม skinhead ยกดาบใหญ่ขึ้นต่อหน้าเฟลเหล่าผู้ศรัทธาในเทพเจ้าแห่งสงครามทั้งสอง ยืนประจันหน้าเฟลและผู้เฒ่ากรเหล่าผู้ศรัทธาคนอื่นๆที่อยู่รอบๆ พวกเขาก็กลั้นลมหายใจในขณะที่ลุ้นว่าทั้งสองคนจะสามารถเอาชนะเฟลและผู้เฒ่ากรได้หรือไม่ และในจังหวะที่ทุกคนกำลังลุ้นอยู่นั้น ชายร่างล่ำสันและชายผม skinhead ก็เริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน ชายร่างล่ำสันคนแรกพุ่งเข้าไปหาปู่กรด้วยหอกอันแหลมคม และชายผม skinhead ก็พุ่งเข้าไปหาเฟล โดยเหวี่ยงดาบใหญ่จนสุดแขน ผู้เฒ่ากรได้รับการโจมตีจากหอกอันแหลมคม แต่ทว่าผู้เฒ่ากรก็ไม่ยอมขยับหลบเลยแม้แต่น้อย ส่วนเฟลเองก็ไม่ได้ขยับไปไหน แม้จะถูกชายผม skinhead เหวี่ยงดาบฟันมาด้วยความเร็วและความแรงเฟลแค่ยื่นอุ้งมือของเขาขึ้นมา และสะบัดมันเบาๆเท่านั้น ในตอนนั้นที่หอกของชายร่างล่ำสันกระทบกับผิวหนังของผู้เฒ่ากร ปลายหอกก็ได้หักลงในทันใด จากนั้นดาบใหญ่ของชายผม skinhead ก็ถูกเฟลใช้อุ้งเท้าตัดจนหักครึ่งออกเช่นเดียวกัน ชายร่างล่ำสันทั้งสองคนรู้สึกตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้คนที่เฝ้ามองอยู่รอบข้างต่างก็รู้สึกทึ่งเช่นเดียวกัน ส่วนมุโคดะนั้นคิดว่า ไม่ พวกเขานั้นเก่งที่สุดแล้วละ แต่ทว่าคู่ต่อสู้ของเขานั้นมันโหดร้ายเกินไป ก็นั่นมัน Ancient Dragon กับเฟนริลตัวตนในตำนานเลยนี่นะ ต้องบอกว่าสามารถเผชิญหน้ากับทั้งสองตนได้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ขณะที่มุโคดะกำลังคิดเช่นนั้นอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงกระแสจิตดังมาจากเฟลและผู้เฒ่าก่อนว่า เฮ้ย รีบกลับตอนนี้เลย ใช่นายท่านข้าก็คิดว่ารีบกลับกันเถอะ เฟลและผู้เฒ่ากรดูตื่นตระหนกด้วยเหตุผลบางอย่างเช่นนั้น และเมื่อมุโคดะมองตามสายตาของเฟลและผู้เฒ่ากรไป เขาก็เห็นเด็กน้อยที่กำลังยืนจ้องผู้เฒ่ากรและเฟล พร้อมกับดวงตาเป็นประกาย หลังอาคารและต้นไม้ที่อยู่ไกลๆ มุโคดะจึงคิดว่า อ๋อที่พวกนายอยากรีบกลับบ้านเนี่ย คือพวกนายอยากจะหนีพวกเด็กๆเหล่านั้นสินะ เอาละ คราวนี้ทำตามพวกนายว่าก็ได้ มุโคดะคิด ดังนั้นมุโคดะจึงรีบเข้าไปหาชายร่างบึกบึนทั้งสอง แล้วมอบเงินบริจาคให้กับเขา โดยบอกว่านี่คือการบริจาคของอัครสาวก จากนั้นก็รีบออกจากโบสถ์ของเทพเจ้าแห่งสงคราม ก่อนที่เรื่องจะบานปลายกัน แบบนี้ช่วยได้มากเลย ข้าไม่ชอบเจ้าพวกเด็กพวกนั้นเลย เฟลกล่าวออกมาเช่นนั้น ตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่บอกว่าแน่นอน แม้ว่าจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่น่าสนุกเช่นนั้น แต่ข้าก็ไม่ได้กลัวอะไรนักหรอกทว่าข้าไม่ชอบเล่าเด็กๆพวกนั้นเลยสักนิด เฟลและผู้เฒ่าก่อนนั้น พวกเขาก็อยากจะสู้ให้นานกว่านี้อีกหน่อยอยู่หรอก แต่ทว่าเมื่อสังเกตเห็นเหล่าเด็กๆและสายตาอันบ้องแบวนั้นแล้ว พวกเขาก็รับรู้ได้ถึงชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงรีบจบการต่อสู้และรีบกลับบ้านในทันใด มุโคดะจึงบอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย ก็แค่พวกเด็กๆ ตามมาด้วยโดราจังที่บอกว่า ใช่แล้ว พวกนายแค่ต้องปฏิบัติต่อเด็กๆ ตามที่สมควรเท่านั้น และซุยที่บอกว่า เล่นกับทุกคนสนุกสนุก ซุยกล่าวออกมาเช่นนั้น เฟลและผู้เฒ่ากรดูเหมือนพวกเขาจะไม่พอใจกับคำพูดของมุโคดะ โดราจัง และซุยที่กล่าวออกมาเช่นนั้น และเมื่อเห็นสีหน้านั้นของเฟลและผู้เฒ่ากร มุโคดะก็ต้องแอบหัวเราะให้กับความคิดของทั้งสองที่บอกว่าเด็กๆ คือศัตรูตามธรรมชาติของตัวตนในตำนานอย่างเฟนริลและแอนเชียนดากอน หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ จริงๆ แล้วศัตรูตามธรรมชาติของเฟนริลและแอนเชียนดากอนอาจจะเป็นเด็กๆก็ได้ แล้วก็จบตอนที่ 2 ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย